ดูพี่น้อง เสื้อผ้ามันตัวน้อยนะ ก็ที่ใส่อยู่หันละที่ให้ใส่ให้ได้
โอเค
มาที่ใส่ได้บ่ เนี่ยชุดตอนนี้มันชุดตั้งแต่โดนแต่เขาน้อยๆแล้วค่ะเนี่ย เขาที่ใส่ มา ลองดู
ลองดูลองดู
ลองดูว่าจะใส่ได้ไหม
ลองดู
มันเป็นชุดหมีพี่น้องเป็นชุดหมีนะ
ไม่ชอบ
บอกว่าใส่บ่ได้บ่ได้ก็ยังที่ใส่อยู่นั่นแหละ
แม่อะไรอ่ะลิงอะไร
อ่ะ
ลิง
ลิง เอาหันหลังมา อ่ะมาที่ บอกมันเล็กมันเล็กก็ที่บังคับไปใส่เนี่ยอยากใส่อยู่หันละ เดี๋ยวนะเอาโอ้นี่ขาได้อยู่หาตัวมาสิ หาตัวมาก่อนหาตัวมาก่อนหาตัว มันก็นั่นดิพี่น้องนี่ เพิ่นให้ไม้เท่นึงนี่ตั้งแต่เขาน้อยนั่นนะ วันนี้เขาผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ ก็ที่ใส่บ่ได้เนาะค่ะ ก็ที่บังคับให้ใส่อยู่หั่นล่ะเนี่ย จะยอดที่เอาไปให้ผู้อื่นก็บริจาคกัน เขาที่ได้ไม่ต้องมาถามหานะ เดี๋ยวมีซิปโอ้ไม่มีซิปอันนี้เปิด โอ้ยยังไม่เห็นเลยโอ้มีซิปเปิดดากพี่น้องนี่ เปิดตูด โอ้เปิดตูดเงี้ยวเหรอมั้ง แล้วเขาได้เปิดตูดเงี้ยวได้เหรอเนี่ย เอาหันมา เป็นกระดุม เป็นกระดุมเป็นตั้งแต่กัน มันแน่นไหมเนี่ย
มันแน่นสิ
เออก็เนื้อใส่หนูโตแล้วมันแน่นนะสิลูกเอาใส่หัวดิ ใส่หัวได้ไหม ได้ไหม อ่ะ อ่ะ โอ้ยยืนนี่ยืนนี่ เนี่ยมันน้อยพี่น้องเลยชุด
ลุง
มันก็แน่นมันมันที่ไม่ได้ก็แน่นลูกมันแน่นเลยน่ะมึงหันหลังมาก่อน มึงแค่เปิดตูดให้มานะ จะได้ขึ้นไปข้างบนได้ อ่ะ อันนี้ เปิดตูด เพราะฉะนั้นมันขึ้นไปทางเทิงไม่ได้พี่น้องตูด เออหันมา
ฮะ
ชุดมันเล็กไง
ชวนเล็ก
เออใส่อย่างนั้นเลยพอละ
จะซื้อมาให้ให้
เปิดตูด มันตีไปแล้วมันแน่นตรงนี้มันแน่นแล้วเนี่ยมันแน่นแล้ว อืม เนี่ย ใส่ใส่ได้ซ้ำนี่แล้วพี่ลองหันตูดมาหันตูดมา นี่เบิ้งต้องเปิดตูดปั๊บเนี่ยเนี่ย หันตูดไปดิสิ นี่ โอ๊ยอยากใส่ให้ได้